คุณผู้ชมขอมาผมก็จัดให้กับการรีวิว Peugeot 3008 มาดูกันว่า SUV คันนี้จะโดนใจกันมากน้อยแค่ไหน
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
ก่อนอื่นทอมมี่ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่คอยติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทอมมี่มาโดยตลอดนะครับและหากคุณผู้ชมท่านใดอยากให้ทอมมี่รีวิวรถคันไหนนะครับก็สามารถแจ้งในคอมเมนต์ก็ได้นะครับหรือว่าพิมพ์ไปใน ไอ จี ส่วนตัวของทอมมี่ก็ได้เช่นเดียวกันและถ้าสามารถทอมมี่ก็จะจัดให้อย่างแน่นอนแต่ว่าบางรุ่นที่คุณผู้ชมขอมาก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับจุดไฮไลท์ของ Peugeot คันนี้สำหรับผมแล้วคือดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นภายนอกและภายในเพราะว่าคันนี้เป็นแบรนด์จากยุโรปครับและดีไซน์ของเขาจะให้เสน่ห์ความเป็นยุโรปหรือว่า European ได้ดีมากๆเลยฮะคือถ้าคุณเปรียบเทียบกับคู่แข่งของเขาไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็กซ์ ไฟว์ หรือว่า ซี อาร์ วี เป็นต้นนะฮะคืออันนั้นจะเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นแต่คันนี้คือเป็นยุโรปเลยและผมชอบคือว่าสำหรับท่านใดที่แบบไม่อยากได้รถที่มันแบบ มีกันเยอะแล้วอยู่บนท้องถนนอย่างเงี้ยคันนี้ก็จะตอบโจทย์ครับและแบบเวลาเราขับอยู่บนท้องถนนมันก็จะรู้สึกมันแปลกใหม่และดีไซน์มันก็จะแบบเฮ้ย เออเฮ้ยอันนี้มันดูเท่ดูพรีเมียมในระดับหนึ่งเลยครับในขณะเดียวกันถ้าพูดถึงราคาของคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตีไว้ประมาณล้านเจ็ดก็ได้มีรุ่นย่อยรุ่นเดียวเท่านั้นคู่แข่งของเขา ซี เอ็กซ์ ไฟว์ กับ ซี อาร์ วี ถ้าเปรียบเทียบหลักๆแล้วราคาของทั้งสองแบรนด์นี้ของญี่ปุ่นนะครับคือจะน้อยกว่าแต่ถ้าบางรุ่นตัวท็อปอย่างเช่น Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ก็จะสูงกว่าตัวคันนี้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบแบบ range ในเรื่องของราคานอกจาก ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ซี อาร์ วี แล้วก็สามารถเอากลุ่ม พี พี วี ไปเปรียบเทียบกันได้ครับถือว่าเป็นตัวเลือกเยอะอยู่พอควรไม่ว่าจะเป็น Isuzu Mu X นะครับ Nissan Terra Toyota Fortuner เป็นต้นหรือว่า Ford Everest ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับผมแล้วคันนี้ก็ถือว่าดีแต่ว่าราคาถ้าเปรียบเทียบแล้วก็จะค่อนข้างสูงเพราะว่าก็เป็นรถนำเข้าเช่นเดียวกันนะครับคันนี้จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตรเทอร์โบแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตรขับเคลื่อนล้อหน้านั่นเองครับสีภายนอกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับอันนี้จะเป็นสี copper นั่นเองนอกจากสี copper ที่เขาให้แล้วก็จะมีสีขาวสีดำแล้วก็สีเทาครับสำหรับผมแล้วเนื่องจากได้เห็นสีคันจริงหลายคันแล้วผมจะชอบสีดำมากที่สุดครับมันจะดูแบบเป็นรถสปอร์ตสปอร์ตพรีเมียมในระดับหนึ่งแต่ถ้าเป็นสี copper นี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับมันยังมีระดับความพรีเมียมอยู่แต่ว่ามันจะให้ feel แบบอบอุ่นเป็น family หน่อยนะฮะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านเลยครับมาดูตรงกระจังหน้าของคันนี้ครับคุณผู้ชมกระจังหน้าของตัว Peugeot ส 3008 คือผมชอบมากเลยนะ คือถ้าเราดูจากจากใกล้ๆแบบนี้คือมันก็จะเป็นกระจังหน้าทั่วๆไปนะฮะแต่คือถ้าคุณออกไปดูแบบกว้างๆนิดนึงคือมันจะเหมือนว่าเป็นแบบสามมิติในระดับหนึ่งก็ว่าได้นะครับมันเหมือนว่าแบบสำหรับผมนะมันจะมี movement อยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะจากตรงนี้นะครับฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาคือมันแบบเหมือนวิ่งเข้ามาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มาโชว์ตรงโลโก้ตรงเนี้ยคือมันก็จะเงาในขนาดเดียวกันอันนี้ถือว่าเท่มากๆและมีองค์ประกอบโดยรวมด้วยไม่ว่าตรงนี้นะครับที่เป็นการออกแบบของเขา คือบอกตรงๆเลยนะมันแล้วแต่ความชอบเลยนะคือถ้าคุณชอบก็คือชอบไปเลยแต่ถ้าไม่ชอบก็คือแบบเออไม่เอาเลยนะฮะ อีกจุดหนึ่งครับคือดีไซน์ของไฟมันล้อกับตรงกระจังหน้าได้ดีถ้าคุณดู shape นะครับของไฟนะฮะคือมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้เท่านั้นนะฮะมันยืดออกมาลงตรงนี้ด้วย เห็นแบบนี้ผมจะนึกถึงกึ่งๆนะครับตัว Haval Jolion เลยครับแต่ของ Jolion อ่ะมันจะใหญ่ไปหน่อยครับแล้วมันอาจจะดูเด่นเกินไปแต่แบบนี้ผมชอบมันบางๆไม่ได้เด่นหรือไม่ได้แบบอลังเกินไปเพราะว่ามันก็เนียนๆและล้อกันได้ดีไฟหน้านี้ไม่ต้องกลัวครับเทคโนโลยีเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะฮะใช้ได้ครับระบบพวกออปชันด้านนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าคุณดูตรงกันชนนี้นะครับก็ล้อกันได้ดีเช่นเดียวกันกันชนตรงนี้จะเป็นสีแบบโครเมียมสีเงินนะครับก็ตัดได้ดีผมว่ามันทำให้โทนมาดู soft ลงนั่นเองนะดีไซน์ด้านข้างสำหรับผมคือชอบมากๆเลยครับมันจะผสมผสานสองแบบครับคือสปอร์ตแล้วก็พรีเมียมแต่ถ้าจะให้เทผมจะเทไปทางพรีเมียมมากกว่าสำหรับคันนี้และในขณะเดียวกันมันให้อารมณ์แบบอบอุ่นมากๆจุดที่ดูดุดันสปอร์ตสปอร์ตหน่อยก็จะมีตรง skirt ตรงนี้ที่จะเป็นแบบ two-tone นะครับตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับและตรงนี้จะเป็นโครเมียมแบบเงาๆนั่นเองครับแล้วก็ rack ครับ rack ก็จะเป็นสีเงินเช่นเดียวกันครับ ก็ถือว่าโอเคนะตรงนี้ก็ยังถือว่าแบบเฮ้ยถ้าเราอยากจะแบบเฮ้ยไม่อยากในครอบครัวซะทีเดียวอยากจะแบบไปลุยๆบ้างก็อันนี้ก็จะตอบโจทย์เช่นเดียวกันอีกอย่างก็คือล้อครับเราดูดีไซน์ของล้อครับก็จะเป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับแต่มันจะเป็นแบบ two-tone ตัดกับสีดำนะครับแต่นี่จะเป็นดำแบบ piano black ไม่ได้เป็นแบบดำด้านนั่นเองครับยางนี้ครับจะเป็นขนาด สองสองห้าทับห้าห้า นะครับ อาร์ สิบแปด นะฮะยางยี่ห้อคือ Continental นั่นเองครับกระจกด้านข้างตรงนี้นะครับคือพับแบบไฟฟ้าได้นะฮะมี keyless ให้นะครับทั้งด้านหน้าฝั่งซ้ายฝั่งคนขับแล้วก็คนที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้าก็มีให้ทั้งสองฝั่งเลยก็ถือว่าโอเคเช่นเดียวกันครับดีไซน์ด้านท้ายโดยรวมก็ถือว่าน่าสนใจเช่นเดียวกันจุดที่ผมชอบมากที่สุดก็คือไฟท้ายนั่นเองครับตรงนี้จะเป็นแบบสามขีดคือถ้าดูตรงนี้คือมันจะเป็นสไตล์แบบ European มากๆเลยนะเป็นยุโรปจริงๆเลยและถ้าเป็นตอนกลางคืนแล้วเราเปิดไฟท้ายตรงนี้คือแบบโอ้โหมันสวยมากครับและเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งถ้าคุณเปรียบเทียบกับอ่ะ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ซี อาร์ วี อะไรแบบนี้มันจะเป็นคนละ mood กับโทนเลยนะครับและองค์ประกอบโดยรวมด้านท้ายจริงๆมันก็เหมือน เอส ยู วี ทั่วไปแหละครับอันนี้ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากมายตรงนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นสีแบบ Piano Black ครับมันจะตัดกับสี body ได้ดีเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นสีนี้เป็นสี copper มันจะให้อารมณ์แบบอย่างที่ผมบอกเป็นสไตล์ครอบครัวหน่อยแต่ถ้าทั้งตัวถังทั้งหมดเป็นสีดำมันก็จะให้อารมณ์แบบดุๆนิดหนึ่งนั่นเองครับข้างล่างตรงนี้กันชนนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ มันก็จะตัดกับสี body เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ความชอบ แต่สำหรับผมถ้าดูเป็นภาพกว้างๆ หรือว่าจะใกล้ๆก็ตาม ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกหรือว่ามันจะแหวกแนวโดดๆเกินไปไม่นะ ผมว่ามันก็ลงตัวได้ดีอยู่นะ แต่สุดท้ายก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านครับ ท่อไอเสียมีอย่างละฝั่งนะครับ ซ้ายกับขวานะครับผม คันนี้จะมีกล้องมองหลังให้ครับ อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็คืออยู่ตรงทะเบียนนั่นแหละครับ แต่น่าเสียดายคือมีแค่กล้องมองหลังอย่างเดียวเท่านั้น ถ้ามีเป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยก็จะดีมากๆครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่สำหรับผมผมเสียดายมากๆกับตัว Peugeot 3008 แต่อย่างที่ดีครับก็คือ คันนี้สามารถใช้เท้าเปิดได้ครับ เป็นแบบไฟฟ้า speed การเปิดก็ถือว่าเร็วอยู่พอควรครับ มาดูพื้นที่กัน ก็ถือว่ากว้างอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าจะใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆนะครับสำหรับผมนะผมพอกาดได้อยู่ก็คือใส่ได้ประมาณใบหนึ่งเต็มๆเลยนะครับ ถ้าถามว่าสองใบใหญ่ได้ไหม จะไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับ มันจะแบบเบียดๆอยู่พอควร ถ้าวางเป็นอย่างนี้นะครับ ใกล้ๆกันติดๆกัน แต่ถ้าวางซ้อนกันก็ถือว่าได้ครับ และเราเอาตรงนี้ออกมันจะได้ไม่รู้สึกว่ามันมิดหรือว่าปิดกันจนเกินไปนั่นเองนะครับ ก็แค่ดึงออกตรงนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย และถ้าเปิดตรงนี้มาก็จะเป็นยางอะไหล่ให้นะครับ หรือถ้าเราต้องการพื้นที่เพิ่มเติมเอาจริงๆนะครับ เราก็ลอง mix and match ดูนะครับ ก็เผื่อแบบวางของจุกจิกแถวๆนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ที่ยังมี space เหลือ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็สามารถพับเบาะแถวที่สองได้ครับ การพับเบาะก็สามารถดึงตรงนี้ได้นะครับ นี่เลยครับ แรงกระแทกอาจจะแรงนิดนึงนะครับ เวลาเราดึงนะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ อ่ะ ป้าบ เนี่ยครับ ป้าบก็ลงเลย แต่เห็นว่ามันแรงกระแทกนิดนึงนะครับและตรงนี้นะครับด้านหลังโดยเฉพาะถ้าเป็นตอนกลางคืนนะครับ ก็มีไฟให้ด้วย ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ สุดท้ายครับคุณผู้ชมมาดูข้างบนตรงนี้ ถ้าเราอยากจะปิดนอกจากจะใช้เท้าแล้วก็แค่กดปุ่มตรงนี้ครับ ภายในของตัว Peugeot 3008 ถือว่ากว้างอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่จะมีแค่ตรงหน้าจอเนี่ยครับ มันอาจจะทำให้แบบมัน ปิดหรือว่ากั้นความกว้างของคอนโซลตรงนี้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าพูดถึงโดยรวมสำหรับผมผมถือว่ากว้างนะครับ ลองมานั่งดูกันนะครับ ส่วนดีไซน์ผมก็ชอบนะครับ คือหลักๆมันจะเป็นโทนแบบสีดำด้านนะครับ หรือว่าสีเทาเข้มนั่นเองนะ แต่คือดูดีมากๆครับ เนี่ยเป็น soft touch หมดเลยนะครับ และตรงเนี้ยจะเป็นแบบดีไซน์แบบพรมนะครับ คือผมชอบอ่ะ เออ คืออันเนี้ยดีไซน์ผมว่ามันเนียนดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแถบโครเมียม คือโดยรวมสัดส่วนที่เขาแบ่งมาผมชอบนะ เบาะวัสดุของคันนี้ถือว่าเป็นระดับพรีเมียมเลยนะครับ ถ้าเราดูดีไซน์ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชม มันจะเป็นแบบนูนๆออกมานะครับ คือเวลาเรานั่งอะครับ มันจะเป็นได้ในสองแบบครับ คือมันจะแบบนวดไปในตัวนะฮะ และอีกแบบก็คือรำคาญไปเลย ต้องลองมานั่งดูครับว่าเราชอบแบบไหน แต่ที่สำคัญคือไม่ใช่แค่นั่งเฉยๆ ต้องลองขับดูด้วยนะครับ เพราะว่า feeling มันจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับ และอีกจุดหนึ่งคือเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือคนนั่งด้านหน้าผู้โดยสารด้านหน้า อันนี้ถือว่าดีมากๆเลย พวงมาลัยนะครับ อันนี้จะเป็นสไตล์นะครับหรือว่าเอกลักษณ์ของตัว Peugeot อยู่แล้วนะฮะ แต่ตัว สามศูนย์ศูนย์แปด นี่ก็เช่นเดียวกันครับ คือส่วนตัวแล้วอ่ะผมไม่ค่อยชอบทรงแบบนี้ครับ หนึ่ง เพราะว่ามันไม่ชิน มันไม่คุ้นเคย และ สอง คือขนาดถ้าคุณเปรียบเทียบกับพวงมาลัยทั่วๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถจากแบรนด์ญี่ปุ่น หรือว่ายุโรป หรือว่าอเมริกาก็ตามนะฮะ คือมันจะเป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่และองศามันจะเป็นแบบกลมๆ แล้วมันจะกระชับมือ ถ้าเราดูพวงมาลัยแบบเนี้ย คือมันจะเป็นสไตล์แบบ รถแข่ง เอฟ วัน อะไรแบบเนี้ยโดยประมาณนะครับ มันจะได้อารมณ์แบบนั้นเลยนะฮะ คือแล้วแต่ความชอบ แต่เนื่องจากดีไซน์โดยรวมภายนอกภายในมันจะให้แบบเป็นสไตล์ครอบครัวอยู่แล้ว แต่พวงมาลัยมันเป็นแบบสปอร์ตมากๆเลยก็ว่าได้ครับ ผมเลยรู้สึกติดๆขัดๆ นี่คือพูดถึงแค่ขนาดแล้วก็องศาของมันนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความกระชับอย่างเงี้ย การล็อกมือการหักอย่างเงี้ย องศาแบบเนี้ย การออกแบบแบบเนี้ย ถือว่ากระชับและควบคุมได้ง่ายมากๆครับ เวลาเราอยากจะหักเนี่ย เพราะเรานิ้วโป้งเงี้ยเราวางเงี้ยปุ๊บปุ๊บเงี้ย มันหักได้ครับ มันหักได้เร็วมากครับ ตอบสนองเร็วด้วยนะครับ เร็วกว่าพวงมาลัยที่เป็นแบบกลมๆบางรุ่นด้วยซ้ำไป ตรงพวงมาลัยอันนี้นะคุณผู้ชม เนี่ยจะเป็น voice command นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมกดให้ดู ลองใช้ดู
To begin, say a command after the tone.
เนี่ยเราก็เลือกตรงนี้นะครับ increase temperature
Temperature changed.
นะครับเขาก็เบาอุณหภูมิให้ให้เย็นขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็คือตรงนี้ครับคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นการควบคุมหน้าจอตรงนี้ครับ ซึ่งเราสามารถ เปลี่ยนดีไซน์ได้ด้วยนะครับเนี่ยครับเนี่ยคือเราแค่สไลด์นี่เองครับไม่มีอะไรครับ แล้วพอเราอยากจะเลือกไหนเราก็กดโอเคครับ อันนี้ผมกดตรง navigation นะฮะ และถ้าเราซูมเข้ามาดูนะครับ เราก็จะเห็นแผนที่เขาอยู่ข้างในนี้ด้วยนะอ่าอลังนะครับอลังนะครับ นอกจากนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองเลื่อนอีกอย่างนะครับ ก็เป็นแบบ อ่ะ dial นะครับ มันก็จะเป็นโทนนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ อ่ะเปลี่ยนได้ครับ อยู่ตรงนี้หมดเลยครับ ผมว่าโอเคอยู่ driving นะครับ มันก็จะเปลี่ยนดีไซน์เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะมีรถอยู่ตรงนี้ระหว่างขับรถด้วยนะครับ ออปชันตรงพวงมาลัยนี่ก็เป็นเรียกว่า standard มาตรฐานนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบควบคุมหน้าจอนะครับ ก็อย่างเช่นแบบพวกลำโพงเป็นต้นนะครับ ตรงนี้ก็โทรอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่มี paddle shift ให้ด้วยนะครับ หน้าจอตรงนี้นะครับ คนขับถือว่าทันสมัยอยู่นะ ผมชอบนะครับ คือมันทันสมัยแบบอลังการงานสร้างไหมก็ไม่เชิง แต่สำหรับผมคือมันเคลียร์สีโทนอะไรแบบเนี้ยมันโอเคนะ เออ ระบบต่างๆที่แสดงอะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าโอเคเช่นเดียวกันครับ แต่น่าเสียดายคือไม่มี head up display ให้ อันนี้ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกัน หน้าจอนี้จะเป็นขนาด สิบ นิ้วนะครับ ถามว่าใหญ่ไหมก็ใหญ่อยู่พอควรครับ ตรงนี้เราก็สามารถ touch ได้แหละนะครับ แต่มันนะมันใช้เวลานิดนึงนะครับเนี่ยกด back ใช้เวลานิดนึง setting อะไรอย่างเงี้ยครับ นิดนึง แต่ถ้าเราอยากจะไปหน้า home นะครับ ปุ่มมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ พวกก็กดเข้าไป มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ มันมีไม่เขาเรียกอะไร มันไม่มีหลาย option ที่สามารถไปได้ นะครับ แผนที่ ก็อยู่ตรงนี้คือปุ่มหลักๆ ถ้าเราอยากจะควบคุมอ่ะในหน้าจอเนี่ยจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ มันจะอยู่ตรงนี้ซะส่วนใหญ่สำหรับผมถือว่าดีนะ เพราะว่าเวลาเราขับอ่ะเราจะได้ไม่ต้องจิ้มหน้าจอแบบนี้ เราก็กดจากตรงนี้มันก็สะดวกนะครับ มันก็สะดวกอยู่แค่แค่กดจากอ่ะอย่างเงี้ยกดอย่างเงี้ยแค่นี้ครับ หรือเปลี่ยนอุณหภูมิลำโพงอะไรเงี้ยก็เป็นต้นอยู่ตรงนี้หมดเลยครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ได้ ปุ่มนี้จะเป็นที่ล็อกประตูนะครับ นะครับ มันก็จะมีไฟขึ้นนะฮะ ตรงแผงด้านข้างประตูจะไม่มีปุ่มล็อกประตูนะครับ ตรงที่ดึงนะครับ หรือที่เปิดประตูก็จะไม่มีแบบเปิดหรือปิดนะครับ เราจะไม่สามารถเช็คได้เลยครับ มันจะเป็นดีไซน์โทนเดียวล้วนๆเลย ถ้าอยากจะเช็คว่ารถเปิดหรือว่าล็อกอยู่นะครับ ก็ต้องดูจากไฟตรงนี้อย่างเดียวเลยนะครับ ลงมาตรงนี้เป็น wireless charger ใช้ได้เลยครับ มีให้อันนี้ถือว่าโอเคครับ นี่เป็นระบบการขับขี่ต่างๆครับ คุณอยากจะขับบนแบบอ่าดูไฟตรงนี้นะครับเนี่ยสไลด์ไปอ่านี่คือ off นะครับ adaptive นะครับนี่เป็น sand นะครับ เป็นทรายนะครับ นี่เป็นดินนะครับ หิมะนะครับ แล้วก็ normal นะฮะ ระบบต่างๆ จะแสดงผลอยู่ตรงหน้าจอนะครับ เราสามารถเช็คได้เลย ปุ่ม push start ตรงนี้ อันนี้คือเกียร์ครับ ผมชอบนะ ดีไซน์มันเก๋ดี เวลาเราควบคุมนะครับ ถ้าเรายังไม่คุ้นเคยอ่ะ คือเราจะแบบหักอย่างเงี้ย คือเนี่ยมันหักไปได้เลยเหมือนกัน แต่บางทีเราไม่คุ้นเคยเราก็จะแบบหักแค่step เดียวอย่างเงี้ยใช่เราก็คิดว่ามันจะไปแบบไปตรง R เลย แต่ไม่ใช่ มันจะไปตรง N ก่อน คือมันจะต้องเป็นแบบจังหวะของมันนะครับ ถ้าคุณเปรียบเทียบกับรถยุโรปอย่างแบบอ่าเบนซ์ บี เอ็ม ก็ได้นะครับ ก็คือว่าคุณแบบหักเงี้ยปุ๊บมันก็จะลงไปเลย หรือถ้าคุณหักขึ้นอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็จะขึ้นไปเลย แต่เนี้ยมันจะเป็นแบบ step ของมันไปนิดนึง แต่นี่คือแค่เป็น detail เล็กๆนะครับเผื่อท่านใดสนใจนั่นเองครับ แล้วก็พีก็แค่กดปุ่มนี้นั่นเอง ตรงนี้คือกล้องถอยหลังนะครับคุณผู้ชมเนี่ยสำหรับผมภาพจะไม่ค่อยโดนอ่ะเอาง่ายๆเลยครับ มันยังเล็กและเล็กไปนิดนึงอ่ะคือสมมติถ้ามันทำเป็น option ให้มันแบบเต็มเต็มจออย่างเงี้ยได้ มันก็จะรู้สึกเอ้ยมันกว้างขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็มีแค่กล้องมองหลังอย่างที่ผมบอกให้ครับ ก็คุณผู้ชมลองตัดสินใจกันดูนะครับ พิสูจน์กันดูว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ นี่ก็เป็นกุญแจที่เขาให้มานะครับ ของ Peugeot ก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าโอเค ช่องเก็บของอยู่ตรงนี้วางของได้เล็กๆน้อยๆ ตรงนี้ครับเป็นเบรกมือไฟฟ้า อันนี้เป็นปุ่มสปอร์ตนะครับ พอเรากดแล้วนะครับเนี่ยก็จะมีไฟขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าจะปิดก็อย่างนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมกดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องกดค้างนะครับเนี่ยครับ เป็นจังหวะของมัน ที่วางแก้วสองช่องครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ส่วนตัวชอบมากครับหนึ่งคือแบบที่วางแขนตัวเนี้ยมันค่อนข้างยาวและกว้างครับ เวลาเราขับรถแล้วเราพิงอย่างเงี้ยสบายๆครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือนี่เลยช่องเก็บของครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตของออกนิดนึงนะครับ อยากให้ดูความลึกของมันครับ นี่ถือว่าลึกมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ แต่ตรงนี้อ่าเอาออกให้ดูเนี่ยครับ ลึกมากครับ ลึกมากแล้วก็มีไฟให้ด้วยแบบตอนกลางคืนหรืออะไรแบบเนี้ยอ๋อมันก็โอเคครับโหอยากจะใส่ขวดน้ำสองขวดใหญ่ยังได้เลยครับ แบบเราเติมน้ำมันมาเนาะเราก็วางได้ตรงเนี้ยหรือถ้าเราอยากจะวางเล็กๆแบบไม่อยากเอื้อมเพราะมันลึกเกินไปก็วางอันนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่วางให้นะครับ ก็โอเคครับ ก็โอเค ข้างบนตัวนี้จะเป็นปุ่มควบคุม Sunroof นะครับ ถ้าเรากดตรงนี้แค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยเบาๆอ่ะอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบไม่ได้เป็นแบบออโต้นะครับ ถ้าอยากให้จะเป็นออโต้ก็คือต้องกดลึกเข้าไปเลยอย่างเงี้ย แต่เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นไฟฟ้าใช้ได้เลยนะฮะ ค่อนข้างยาวเลยนะครับ ยาวมากครับ ไปถึงเบาะแถวหลังเลยนะฮะ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเป็นตรง Sunroof เลยนะครับ ก็แค่กดปุ่มเดียวกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมถ้ากดแค่ครั้งเดียวมันจะไม่ได้เป็นแบบออโต้ แต่ถ้ากดลึกไปเลย นี่เห็นนะ มันก็จะออโต้ออกไป นะครับ แต่มันไม่ได้เปิดทั้งหมดนะครับ มันเปิดแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ พอที่สุดแล้วนะครับ เบาะของแถวด้านหลังนะคุณผู้ชมดีไซน์นะมันจะเหมือนกันกับด้านหน้าเลย แต่พอมานั่งแล้ว feeling มันจะไม่ค่อยเหมือนกันโดยเฉพาะตรงที่นั่งตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าข้างหน้ามันจะนุ่มกว่านะครับ แต่ถ้าพูดถึง legroom กว้างครับเนี่ยเหลือเฟือเลยครับยืดได้เต็มที่ครับไม่มีปัญหา แต่ยังไงก็ตามคือแนะนำให้นั่งแค่สองท่านก็พอนะครับ ฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้าย ถ้าคุณนั่งตรงกลางเนี่ยมันจะติดตรงนี้อยู่พอควร ทัศนวิสัยเวลาเรามองจากตรงนี้ก็ถือว่าโอเค ไม่ได้แบบรู้สึกต่ำไปหรือว่าสูงเกินไป ผมว่าเลเวลมันเหมือนกับแถวด้านหน้าอยู่เลยในระดับหนึ่ง ที่วางแขนก็มีให้ครับ นี่นะฮะแล้วก็กด ปั๊บ นี่ครับใช้ได้ครับใช้ได้ก็โอเค เวลาพิงเวลานั่งอะไรแบบนี้ก็โอเคครับ เวลาเรานั่งตรงเนี้ย ถึงแม้มันจะนูนๆออกมานิดนึงอ่ะแต่ผมว่ามันนั่งสบายกว่าด้านหน้านะเออรู้สึกแปลกไหมเออสำหรับผมรู้สึกแปลกนะแต่ผมว่าเออมันโอเคกว่า มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันนูนจนเกินไป เทียบกับด้านหน้านะฮะแอร์ด้านหลังก็มีให้ครับ แต่น่าเสียดายอย่างเดียวคือตรงนี้มันมีแค่ช่องเดียวเท่านั้น คือมันมีมาให้ครบไหมก็ครบอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าคุณดูทั้งแท่นตรงเนี้ย คือมันรู้สึกว่ามันมีอะไรให้ได้มากกว่านี้เยอะเลยอะนะอย่างเช่นตรงเนี้ยมันวางอะไรได้ไม่มากก็น้อยอะแต่มันรู้สึกมันโล่งๆไปหน่อยสำหรับผมนะนี่คือมุมมองส่วนตัวของผมครับ อันนี้ก็คือการพาชมภายนอกและภายในของตัว Peugeot 3008 นะสำหรับผมแล้วถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะครับดีไซน์ก็ถือว่าโอเคภายนอกและก็ภายในเลยแต่ออปชั่นยังยังให้อยู่ในระดับกลางๆถ้าได้เยอะกว่านี้ก็จะดีเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องราคาครับ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ถ้าเทียบกับคู่แข่งก็ยังสูงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับก็ต้องลองเปรียบเทียบดูแล้วก็เรื่องโชว์รูมก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับโชว์รูมถ้าพูดถึงในบ้านเราก็อาจจะยังไม่ได้เยอะซะทีเดียวนะครับก็ต้องลองเช็คว่าถ้าเราสนใจรถ Peugeot แล้วเรามีโชว์รูมแถวบ้านหรือไม่เพราะมันก็อำนวยความสะดวกในด้านนี้จริงๆแต่ก่อนที่จะตัดสินใจต่างๆนะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันก่อนครับ เรามาทดลองขับกันครับคุณผู้ชมกับตัว Peugeot 3008 นะครับมาเรามาเริ่มกับการเร่งกันก่อนแล้วกันนะฮะว่าเป็นอย่างไรอยู่จากความเร็วระดับกลางแล้วกันนะครับประมาณหกสิบกิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมงไป ดูซิว่าการเหยียบเป็นยังไงนี่อ่าเจ็ดสิบนะครับ ไป หนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยอ่า ถือว่าทำความเร็วได้ดีอยู่นะครับ ถ้าพูดถึงรถกลุ่มนี้นะฮะใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ นะฮะขับคล่องครับ สิ่งที่ผมชอบนะครับของคันนี้เลยนะฮะก็คือว่ามันเกาะถนนได้ดีอยู่พอควรนะครับถึงแม้จะอยู่ในความเร็วสูงก็ตาม มันอาจจะควบคู่กับการควบคุมหรือ handling ของพวงมาลัยด้วยนะฮะ นะครับผมเร่งอยู่ครับ นี่เลย นะครับพออยากจะเปลี่ยนเลนนะครับเออใช้ได้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะ ไปเร่งกันไปเร่งกันไป นะครับ แต่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คืออยู่บนทางด่วนนะครับ คือการที่อยู่ในระดับนะครับหรือพื้นถนนที่สูงขึ้นนะฮะมันก็จะมีโอกาสที่มันจะตีกับลมและมันอาจจะทำให้ตัวรถนะครับไม่พลิ้วเท่ากับอยู่บนถนนอ่ะที่ไม่ใช่ทางด่วนก็ได้เอาง่ายๆครับเพราะว่าลมก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ aerodynamic นะฮะแต่จากที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือว่าเอ้ยมันโอเคนะการเร่งอะไรแบบเนี้ยถือว่าโอเคอยู่เนี่ยเดี๋ยวดูการกอดนะครับการเข้าโค้งอันนี้อยู่ในความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะ แต่ขอย้ำว่านี่คือใช้การทดสอบเท่านั้นนะครับถ้าไม่จำเป็นอย่านะครับเพื่อความปลอดภัย นี่ฮะเกาะถนนได้ดีครับเกาะถนนได้ดีมั่นใจได้ครับ คือ จุดหนึ่งเลยก็ได้ครับการขับขี่ของตัว Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปด นะฮะคือที่ผมบอกว่ากริปอ่ะมันดีครับเวลาจับอย่างเงี้ยมันรู้สึกกระชับและมั่นคง มันก็เป็นทรงแบบสไตล์แบบ เอฟ วัน เนาะอย่างที่ผมบอกไว้ แต่คือเนื่องจากพวงมาลัยมันจะค่อนข้างเล็กนะครับ และสำหรับผมอ่ะก็คือจะไม่ค่อยคุ้นหรือว่าไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่เพราะถ้าพูดถึง รถทั่วๆไปทรงพวงมาลัยมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ มันก็เลยทำให้วิธีการจับ มันจะรู้สึกว่าแบบมันไม่คล่องสักเท่าไหร่แต่นี่คือเป็นรายบุคคลนะครับอย่างไรก็ตามก็มาลองขับกันดูอีกที อันนี้จะ เปลี่ยนเลนให้ดูนะครับว่าเนี่ยครับ พวงมาลัยตอบสนองได้ดีนะครับตอบสนองได้ดีอ่า เดี๋ยวจะเหยียบต่อนะครับเดี๋ยวจะเริ่มจากประมาณหนึ่งร้อยนะครับโดยประมาณป้า นะครับ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบละ ถามว่าเร็วไหมก็ถือว่าเร็วอยู่นะแต่ถ้าเอาแบบแค่ความรู้สึกหรือว่าความเร้าใจอันนี้คือจะไม่ใช่นะครับมันจะไม่ใช่ รถคันนี้จะไม่ใช่แนวนั้นสังเกตว่าเวลาเหยียบเมื่อกี้คือจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์อยู่ครับแต่คือมันไม่ดังครับมันไม่ดังเลยก็ถือว่าโดยรวมคือเก็บเสียงได้ดีนะเออคันนี้ถือว่าเก็บเสียงได้ดีเบรกไม่ต้องเหยียบลึกนะครับไม่ต้องเหยียบมิดนะครับก็เอาอยู่ครับแต่มันไม่ใช่เหยียบปุ๊บแล้วเอาอยู่นะคือมันจะอยู่ประมาณแบบห้าสิบอะเหยียบไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะแบบเออหยุดเลย ทัศนวิสัยในการขับขี่ของคันนี้ ถือว่ากว้างนะ ถือว่ากว้างครับ ผมเห็นได้ทุกอย่างโอเคเลย ข้างหน้าตรงนี้โอเค เวลาเรามองกระจกด้านหลังตรงนี้ไปนะฮะ ก็ถือว่าโอเค ส่วนตัวแล้วถามผมอะเวลามองจากกระจกด้านหลังตรงนี้ครับ ช่องที่เขาให้อะคือมันก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะ แต่สำหรับผมอะถ้ากว้างได้มากกว่านี้ มันจะรู้สึกว่ามันจะโปร่งและสบายกว่ามากกว่านี้นั่นเองนะฮะ แต่อย่างหนึ่งที่ต้องคำนึงคือกระจกด้านข้างครับ เวลาเรามองนะครับ กระจกด้านข้างนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนเลนอะไรแบบเนี้ย คือ พอมานั่งแรกๆอ่ะจะรู้สึกว่าเฮ้ย องศาหรือว่าขนาดมันจะรู้สึกแบบเล็กๆไปหน่อยอ่ะคือมันจะได้ feel เหมือนพวงมาลัยอันนี้เลยนะ แต่เวลาขับไปสักพักหนึ่งแล้วอ่ะผมรู้สึกเอ้ยมันก็โอเคอ่ะคือมันชินอ่ะเอาง่ายๆครับ อันนี้คือเป็นข้อสังเกตเฉยๆนะครับเผื่อท่านใดแบบเฮ้ยกำลังลังเลซื้อตัว สามศูนย์ศูนย์แปด แล้วอยากจะแบบไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นๆ ดูความเหมาะสมดูการชอบของเรา และเผื่อท่านใดมีโอกาสทดลองขับก็อาจจะได้สังเกตได้ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะได้แบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะฮะก็มาได้นะครับโหมดนี้ก็ช่วยอยู่นะครับมันจะได้เปลี่ยน feel อยู่ในระดับหนึ่งเลย นะครับหรือถ้าเราต้องการทำความเร็วเพื่อที่จะแซงอะไรแบบนี้เออ ก็มาโหมดนี้ได้แต่แน่นอนเวลาเราเปลี่ยนมาเป็นโหมดสปอร์ตหรือว่า dynamic นะฮะก็คือมันก็จะกินน้ำมันมากขึ้นอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับ โอเคถ้าจะเปลี่ยนกลับก็กด S ค้างไว้นะครับ คือสัญลักษณ์สปอร์ตมันจะอยู่ตรงเอ่อตัวอักษรเกียร์นะครับที่เป็น D นะฮะอยู่ตรงหน้าจอเนี่ยครับจะเป็นตัว S S ตัว S เล็กๆนะฮะดูการเข้าโค้งนะครับตรงนี้นะครับเป็นทางลงบ้างนะครับอ่า ดูนะว่าเป็นยังไง แต่ที่ประทับใจคือการเกาะถนนจริงครับ รู้สึกมันมัน firm ดีมัน strong ดีครับ อ่านะครับเนี่ย อันนี้เข้าโค้งอยู่ประมาณความเร็วนะครับแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ไหลลงมาเหลือเจ็ดสิบละ เพราะผมไม่ได้เหยียบคันเร่ง แต่คือรู้สึกเฮ้ยมันโอเคนะมันโอเคพวงมาลัยก็ตอบสนองได้ดีครับ เดี๋ยวเรามาลองจากความเร็วต่ำนะครับหรือว่า speed ต้นกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไหลไปเรื่อยๆกันก่อนนะว่าเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวจะเหยียบดูนะครับ คือถ้าแบบไหลอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะ รอบมันเนียนอยู่ครับแต่พอเหยียบหนักๆจะเป็นยังไงป่ะดูกัน ขึ้นเร็วนะทำเป็นเล่น เนี่ยเก้าสิบละเอาเบรกก่อนอ่าเอ้ยถือว่าเร็วอยู่นะถือว่าเร็วอยู่ นะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้เนียนสักทีเดียวหมายถึงรอบของมันนะครับเวลามันเปลี่ยนเกียร์ไปเรื่อยๆมันจะไม่ได้เนียนสักทีเดียวแต่ถ้าพูดถึงความเร็วอ่ะเฮ้ยมันขึ้นมาเร็วนะทำเป็นเล่นนะครับคือถ้าคุณเปรียบเทียบนะครับกับ ความเร็วสูงเมื่อกี้นะครับที่ผมลองอยู่บนทางด่วนนะฮะรอบมันจะจะไปเนียนอยู่พอควรนะฮะ แต่ถ้าเป็นความเร็วต่ำนะครับหรือว่า speed ต้นเมื่อกี้ก็คือประมาณแบบผมเหยียบนู้นประมาณสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับจนถึงยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหยียบขึ้นไปเลยให้ถึงแบบแปดสิบ เก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยคือมันเร็วแต่ว่า รอบมันจะไม่เนียนมันจะแบบไม่ได้แบบไปเรื่อยๆมันจะแบบบุ๊บบุ๊บบุ๊บนิดหนึ่งนะฮะ เรามาดูความเร็วระดับกลางแล้วกันนะครับประมาณจากห้าสิบไป นะครับอ่า นี่เหยียบไปเรื่อยๆเลยนะครับ ป่ะเก้าสิบเดี๋ยวไล่ลงต่อครับ คือถ้าสังเกตเมื่อกี้นะครับเวลาเราเริ่มแบบประมาณห้าสิบหรือสี่สิบอะไรแบบนี้ครับแล้วเราเหยียบแบบ kick down ครับมันจะมีอาการแบบ เขาเรียกว่าไง ชะงักชะงักนิดนึงนะครับเหมือนมันกำลังสตาร์ทตัวอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงครับแต่ไม่ได้รู้สึกถึงขนาดนั้นนะฮะ ส่วนหนึ่งคือผมรู้สึกว่าช่วงล่างมันดีอะครับมันเลยทำให้รู้สึกว่าแบบรถมันทรงตัวได้ดีอยู่ ไม่ได้แบบเฮ้ยรู้สึกว่าแบบโหมันกระตุกหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เลย อีกรอบแล้วกันนะครับจากหกสิบไป เนี่ย เออมันจะมีนิดนึงมันจะมีนิดนึง แต่โดยรวมถือว่าโอเคนะครับคือการออกแบบของรถคันนี้ทรงของคันนี้รวมถึงการเร่งการขับของคันนี้ มันจะเน้นไปทางครอบครัวซะมากกว่านะครับถ้าคุณแบบเฮ้ยผมชอบแบบ รถครอบครัวแบบสปอร์ตสปอร์ตมันก็มีแค่วิธีเดียวนะครับก็คือการปรับโหมดให้เป็นสปอร์ตอย่างเดียวเลย นะครับ แต่ถ้าพูดถึงกลุ่มใน segment เนี้ย คือแบบ ส่วนใหญ่แล้วมันก็ ไม่ได้ไปทางสายสปอร์ตเลยนะครับมันก็จะเป็นสไตล์ครอบครัวเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ซี อาร์ วี ซี เอ็กซ์ ไฟว์ อะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ในกลุ่มเนี้ยไม่มากก็น้อย แต่ถ้าพูดถึงแบบขับสนุกอะไรอย่างเงี้ย คือก็จะนึกถึง Honda ใช่ไหม ซี อาร์ วี แต่มันไม่ใช่ครับ สำหรับผมจะไปทาง ซี เอ็กซ์ ไฟว์ มากกว่าเพราะ ซี อาร์ วี มันจะไปทางแนวครอบครัวจ๋าๆแล้วไม่ใช่แบบ เอช อาร์ วี หรืออะไรแบบเนี้ยนะครับ ไปครับศูนย์ถึงร้อยครับไป ไปนี่เหยียบสุดแล้วครับหกสิบ แปดสิบเก้าสิบ หนึ่งร้อยโอ้โห เร็วอยู่นะเร็วอยู่นะ แต่นี้ขอ เออย้ำเลยนะครับว่านี้ผมแค่ให้ดู feel เฉยๆนะครับไม่ได้แบบโหแบบเฮ้ยมันไม่ได้เส้นตรงซะทีเดียวหรืออะไรแบบนี้คืออยากให้ดู feel เวลาเราเล่นจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยอะ ลักษณะหรือว่า feeling อะโดยรวมมันจะเป็นอย่างไรซึ่งถ้าคุณดู feel โดยรวมเมื่อกี้ ถือว่าโอเคนะมันแค่จะมีช่วงแรกแน่นอนเพราะว่ามัน kick down อะครับเหยียบแบบลึกไปเลยนะครับ ก็มันก็จะมีการแบบ รู้สึกแบบพุ่งๆนิดเดียวแต่ไม่เยอะครับ ถ้าพูดถึงภาพโดยรวม ถือว่าเป็นรถที่ขับ โอเคเลยนะ ใช้ได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะกลับรถดูนะ และดูนะครับว่าพวงมาลัยอะครับ มันตอบสนองเป็นยังไง มันจะเทิร์นมากลับแค่ไหน สักครู่นะครับ ดูจากตรงพวงมาลัยนี้นะ ดูจากมือพวงมาลัยนี้นะครับ อ่ะ นะครับ อ่า ก็กลับมานะครับ แต่ถ้าเร็วได้กว่านี้ก็ดี แต่ไม่เป็นไรครับ โดยรวมก็ยังถือว่าโอเคอยู่ครับ อุ้ย โอเคครับ สรุปแล้วตัว Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปด ถือว่าเป็นรถที่ขับดีอยู่พอควรเลยนะ เหมาะกับเป็นสไตล์รถครอบครัวครับ แต่ถ้าจะขัดขัดก็แค่ตรงพวงมาลัยนี่แหละสำหรับผมนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามใดๆนะครับ หรือว่าข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ และขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามและครั้งหน้าเราเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ